แอนไปเริ่มศรัทธาย่านาคได้ยังไงครับ
อ๋อเริ่มแรกนะคะเอ็นก็อยู่แถววัดย่านาคนะคะแล้วก็แบบว่าได้ยินเรื่องย่านาคเนี่ยค่ะมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะเราก็เลยแบบว่าอยากไปไหว้ย่าสักครั้งหนึ่งนะคะไปครั้งแรกนะคะเราไปขอพรย่าและเราได้นะคะตอนนี้ก็คือไหว้ต่อเนื่องมา7 ปีแล้วค่ะที่แบบว่าทำใช่ค่ะคือแบบว่าทำต่อเนื่องเลยก็คือแบบว่า1
7 ปี
เดือนเอ็นจะไป2 ครั้งอะค่ะคือทุกวันที่15แล้วก็วันที่30ของเดือนนะคะ
อ๋อคือ1วันล่วงหน้า
เออ
เคล็ดลับของแอนนะคะแอนจะไปหลัง2 ทุ่ม
หลังของทำไมอะคนน้อยเหรอฮะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าวันที่ก่อนของวันที่1นะคะเขาจะเปิดทั้งคืนนะคะที่วัดย่านาคนะคะเขาจะเปิดทั้งคืนแล้วก็แบบเหมือนเราคิดว่าช่วงกลางคืนมันจะขลังกว่านะคะ
อ๋อขลังกว่า 7 ปีมานี้ได้เยอะขนาดไหนครับคุณแอน
แต่
7 ปีมานี้นะคะอย่างเรื่องเสี่ยงดวงนะคะก็ได้บ้างนะคะมีเคยแบบ ก็มีนะคะ
โอ้
แล้วก็จะได้เสริมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ยังแบบทำงานธรรมดาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราไปขอพรย่าแบบว่าอยากมีธุรกิจตั้งแต่ ไปมูมาเนี่ยค่ะแล้วเราก็ได้ก็คือแบบตอนนี้ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
โอ้ดีจัง
ธุรกิจที่คุณแอนอยากมีคือธุรกิจอะไรครับแล้วตอนนี้ทำธุรกิจอะไรฮะ
ตอนนี้ก็คือมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองค่ะมี2 สาขาเราเชื่อเพราะว่าเราขอพรย่าแล้วก็แบบว่าเหมือนขอให้ได้แล้วก็แบบว่าธุรกิจเราเติบโตในช่วงโควิดก็อย่างคนอื่นเขาแย่แต่ว่าเรารุ่งในช่วงโควิดนะคะ
ครับ เอาแล้วทำไมไป
โอ้โห
เริ่มธุรกิจกาแฟในช่วงโควิดล่ะครับ
เพราะว่าตอนนั้นพี่สาวตกงานแล้วเราก็แบบว่าเหมือนอยากช่วยครอบครัวและมีพี่คนหนึ่งรู้จักเขาแบบว่าจะมาเซ้งร้านกาแฟให้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไปขอย่าบอกว่าถ้าแบบว่าหนูลงทุนในก้อนนี้ขอให้แบบว่าเป็นการลงทุนที่ไม่เสียเปล่าถ้าแบบว่าเหมือนเราลงทุนแล้วเราได้เราก็จะกลับมาหาย่าแบบเรื่อยๆอะค่ะจะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ย่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาเซ้งให้เราก็แบบว่าเหมือนต้องไปเสี่ยงแบบแสนนึงก็ถือว่าเยอะนะคะก็แบบว่าเหมือนลองเสี่ยงดวงดูแล้วก็แบบ ไปดูดวงที่วัดย่านาคว่าแบบว่าเราจะเปิดร้านธุรกิจอันนี้ดีไหมและหมอดูที่นั่นเขาก็เลยแบบว่าเหมือนแนะนำว่าให้ไปขอย่าว่าเราจะเปิดร้านนี่นี่นะแล้วก็แบบหนู
อืม
อืม
ก็เลยตัดสินใจค่ะว่าแบบคุยกับพี่สาวว่าจะไปเอาร้านตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะวันแรกขายได้ประมาณ60แก้วค่ะ
โอ้ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
โอ้วันละ 60 แก้วก็คือเยอะ
แล้วทุกวันนี้ล่ะ
วันละ200แก้วขึ้นค่ะ
โอ้ยขายดีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็เป็นในหน้า TikTok ค่ะว่าไม่คิดว่าจะได้วันนี้ก็มีรายได้แบบว่า รายได้ครึ่งแสนต่อเดือน